ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเพื่อนบ้านฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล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  พร้อมหรือยังเพื่อนบ้าน เอาออกไปแล้วเหรอ โอ้ยเนาะเอามันเข้าทางไหนนี่ เขาออกไปแล้วเหรอ อ้าวอุตส่าห์จอบฟังเสียงเขายองออกไปเหรอ โอ้ยทำไมเขายองออกไปอย่างนั้นเขาไม่ บ่เอิญบอกเลย ใส่ล่ะ โอ้ยออกมาแล้วอีหลี เด็กหญิงหมอนอิงทำไมไม่เอิญใส่ครู ไม่ยังล่ะ
หมอหน้าหมอลำหลายๆคณะต้อง
ทักใหม่ได้ไหม
ทักใหม่ได้ไหม
ทักใหม่ได้ไหมไม่ยังล่ะ หนูบอกอีหลีหนูเคยทักไปหามันบ่ตอบหนูมันนะเอา
โอ้ยเดี๋ยวหาเจ้าหลวงเองก่อนถ้าอาทักไปมันยังบ่รับ
หัวหน้าช็อก
เฟซใครแห้งหาย ช็อกเลย
ช็อกกันเลยทีเดียว
น้ำหลานไทยรวมน้ำหลาน
ผ่านแล้วไอ้เจ้าอ่ะ
ทักไม่ได้บอกนะ
อุ๋งอิงว่าอันหนูเคยทักไปหาไอ้แล้วจะว่าไอ้แล้วบ่ตอบพะนะมีเสียงเฮี้ยจนเลยพี่น้อง
ขออนุญาตไว้หน้านี้เด้อ
เป็น
บ่อยากตกกล้อง
จังหนาบ่ทันเลี้ยว
ครับ
น้ำแน่น้ำแน่น้ำอ้าว
ยินดีกับความสำเร็จนะเก่งมาก
คันแม่นอายรับรู้แต่มือไหนกัน
เออ
คันไม่อายรับรู้แต่มือนั้นสนทักไปลีเนี่ย
หนูทักไปอีหลีหนูบ่ได้คิดตัว
ทักไปวางไหน
หนูทักไปหนูเห็นพี่บอกว่าสิสมัครนักร้อง
รับสมัคร
หนูก็ลองทักไปเบิ่งไปมีคนคนหนึ่งผู้ใดเนี่ยตอบหรือว่าคนละคณะบ่ที่ว่าตอบว่า ไม่รับเด็กเด็กหน่อยเขารับ ไปมันว่าเด็กน้อยมัน
เขารับจาก
9 ปีขึ้นไปว่าฉันก็เลยมานับว่าหมดอายุ
แม่เป็น
ขอคิดแล้วเด้บัดนี้เป็นขอคิดแล้วเด้
ว่าเป็นเฟซปลอมตอบอยู่
นั่น
รีวิวไปกันนะว่า
จ้าจ้าจ้าดีใจกับความสำเร็จนะนิสัยดีเบิร์ดดีที่ลาจะดี ดีใจกับความสำเร็จนะสู้ต่อไปดังนะขอให้ดังไปจะได้ ลงจะได้ หลายเด้อ นะครับ
มี คนลุกอยู่นะ คนลุกอยู่นะ
เอาเนาะ
มาเลือกมาตอบเจอคนแท้
ตึ๊บเลย
ตึ๊บเลยมาสิค่ะ
ตึ๊บเลย
ตำใจตึ๊บเลยแบบ เสียวใจแวบอยู่เลยค่ะใจฮักแวบอยู่เลย คือแบบ ชอบเบิร์ดเนี่ยมันโจกพุ่งกันอยู่ รีกลับไปว่าดอกเฟซบุ๊ก
แต่ไม่หรอกน้องคือ วาสนาดวงของน้องอยู่นี่
ดวงสิได้มาอยู่นี่เนาะจ้ะ
น้อง น้องสิมาอยู่นี่อยู่ใส่ดีเมด
คือเฮานี่ล่ะคือเฮานี่ล่ะ
แม่น คือพ่อเอเราเว้าตลอดแต่ว่าอยู่ใส่ดีเมด นะครับขอแต่ว่าทุกคนเป็นคนดีแล้วก็ตั้งใจมุ่งมั่น
แม่
รักในอาชีพของตัวเองชอบ มันก็สิไปได้ไกล นะครับ
มีศรัทธาในตัวมีศรัทธาในอาชีพ
แมนมีศรัทธา ในการเชื่อมั่นของเจ้าของนะครับครูบาอาจารย์อยู่ใส่ดีเมด แต่ก็อึ้งอยู่เมื่อกี้เนี่ยหนูทักไปหาพี่อยู่นะแต่พี่ไม่รับ
<laughs> แมน
ว่าแม่น
พี่แมน
ไอ้
พี่แมนแทบช็อก
แม่อุ๋งอิงพัฒนาพรอย่างนี้
อุ๋งอิง
อุ๋งอิงเคยทักไปปะนะ
วางไหนบ้างเนี่ยหนูจะเล่าให้ฟังหนูเคยทักไปหาพี่แมนอยู่นะแต่พี่แมนไม่รับหนู
เอาอีหลีดิ
หนูเคยเห็นไอ้พวกรับสมัครนักร้องหนูเลยทักไปพะนะ
อายุหน่อยสิตอนนั้นอายุน้อย เด็กหน่อย
อ๋อแต่ว่าตอนนี้เรามาเราอายุ15นึงเด้16
หน่อย
ปี15 ปี
ครับ ขอบคุณโซเชียลทุกคนนะครับ
ขอบคุณค่ะกำลังใจ
ฝากหมอลำขวัญใจแฟนแม่นจักรพันธ์น้ำเนเด้อนะครับ OFFiCIAL นะครับ
เลิ ศ
ฝากด้วยนะ
ปีนี้ขอให้ได้300งานเด้อ
กำลังใจค่ะกำลังใจ
สาธุ
สู้ๆค่ะ
สาวหน่อยเอา270กับพ่อละขอวางจักเดือนละ3 มื้อเนี่ยใกล้ตายแล้ว เอาลูกข่อยเสียไปใส่บ้างเนื้อข่อยคือเห็นยืนอยู่นี่ โอ้ยพี่ โอ้ย บายบายลูกมีมือนี่เสียงกับเปลี่ยนลูกข่อย
เสียงเปลี่ยนแล้ว
ว่ามันแม่ติดน้ำยีหลาแต่แม่คือดังเหมือบปะนี่
ไอค่ะ คุณครูฝ้ายไปคุกคีไหมคะ
อะไรนะลูก
คุณครูฝ้ายไปคุกคีไหมคะ
เขามักมากอดว่าเพราะว่าหนิงกันหน่อยครูแล้ว
เขาเนียนกัน
สงสัยครูจะติดหวัดน้ำเขานี่แหละครูเบิ่งทรงแล้ว
เฮ้ย ไม่อันนี้หรอก บ่รอด
มึงไม่รอดหรอกปะติ
เออบ่รอด
มึงออกเบิดคืนปะนั้นมึงบ่รอดหรอกปะติ มันคน เขามันแจ๋วอยู่แล้วป้าเขามันแจ๋วอยู่แล้ว ฉากซุ่มเฮาน่ะมันสุดยอดอยู่แล้ว ผู้ใดได้นอนเนี่ยไปเงือดผู้ใดนอนคือตกฉาก ไปบอกเลยฉากซุ่มหมู่ข่อยอ่ะ
นอนต้องบอกหมู่ไว้
คันสินอนต้องตั้งนาฬิกาปลุกไว้
แล้วแต่ปลุกผู้อื่นน่ะเราไม่ได้ปลุกเจ้าของ
นั่นแหละ เจ้าของลูกกันมาปิดเออนอนต่อ
ตอนนั้น
ตกฉาก หมู่บ้านนี่ผู้ใดวะชูใจ ชูใจตกฉาก บอกแล้วว่าอย่านอนฉากหมู่หนูห้ามนอน นอนบ่ได้ ไปเข้าไปส่งอีหลาใต้ล็อก ยังนะไปส่งอีหลา ขึ้นม้อยเวทีต่อพี่น้อง เออ ผู้ใดอวดยุ่งล่ะสัว อุ้ย แล้วผู้ใดอวดยุ่ง ใครอวดยุงอ่ะ
พานลงค่ะครู
โอ้ย ผ่านลง ก็มาอวดยุงอะไรเวลานี้โอ้ยพวกเนี้ยกูนะ ไงกุบอยู่พี่น้องวะ ใครมาอวดยุง วันนี้มาในชุดสีม่วง ม่วงขาว หวานแหววเหมือนครูฝ้ายเป๊ะ
ไม่ใช่
โอ้ยก็จะเป็นเฝ้าหันมาเถียงคักเนาะ แต่จีบ่เว้นนั่น
ก็มันไม่ใช่คุณครูมันไม่ใช่
หนูก็เว้นนะครู
หนูพูดใส่ไม่เลยเอามันไม่ใช่เอา
เสียใจพี่สวมอีกแล้ว น้อง น้อง แล้วว่าเราใจหักแวบเลยพญาแม่นน่ะ
ดีครับพี่น้อง ได้ใส่ยาก่อนออกสังเวียนมาเนี่ย
เอา ตั้งแต่ใกล้ตีก็ยังในการน้ำเนาะ
เจี๊ยบเจี๊ยบกันหน่อยเองครับเนี่ยเจี๊ยบเจี๊ยบกันวะ
จิบจิบ
เงียบเงียบเสียง
ว่าไม่ยังลูก
เปิดแล้วนะ
ว่าไม่ยังลูกแล้วแม่ถือไม้ลองใส่แต่ละ แต่ว่าเสียงแม่ก็ไปมาเลยเด้ ลูกดัง
มันไม่ใช่ค่ะมันไม่ใช่
เขา
จะมาว่าชุดสีม่วงขาวอ่อนหวานเหมือนครูฝ้ายโอ้ no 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 ถ้าคุณครูสอนหนังสือหนูไม่ได้ยินหรอกแต่ว่าถ้าคุณครูพูดคำเมื่อกี้หนูได้ยินนะไม่ใช่
ตัวดีก็ งวกไหมงวกไม่เบรก
กออากาโคอาคะบ่ได้ยิน
ได้ยินมา
ครูฝ้ายสวยไม่ใช่ไม่ใช่
มันหันมาเบรกคู่รุ่นแบบว่าคู่แบบโว้ย
อันนี้ก็จอบเบิ้งพี่ปันปันดีดีหน่อย
ใส่อัปสรารับมาได้ลูกอัปสราอัปสรา เออเป็นไงล่ะ อัปสราศรีสะเกษเขารับโอเคเลยทุกคน เขาเห็นมือโอเคเลย รับโอเค
อันเป็นเฮาติ บ่ว่าแต่ถือกดาแต่ถือตีพร้อม
ถึกตีมือแตก ถึกตีมือแตก
ทำไมเราเกิดมาในยุคที่โหดร้ายอะไรขนาดนั้นเฮ้อ
เราควรไปเป็นนักมวยอ่ะ เรียนนาฏศิลป์
แล้วทำไมครูนาฏศิลป์ต้องตีเก่งด้วย
<laughs> กูไม่รู้เหมือนกันกูก็เป็น <laughs>
เราก็เรียนคนละม่องนะแต่ว่าก็เจอคือกันแบบว่า
เราก็เจอ
แบบคือกันเลยนะ
เราเองก็เป็นด้วย <laughs>
เราเองก็เป็น ว่าเราไปสอนเราก็ทำเหมือนกัน
เออ เราก็เอาไม้เรียวตีตัวดังเปี้ยเหมือนกัน
ถามว่ากล้าตีลูกเพื่อนไหมไม่
ไม่ ตีไม่ได้เดี๋ยวดัง
ใครเนี่ยแต่ยืนแล้วก็ด่า เธอเนี่ยนะ นั่นแหละ
สู้นี่มันเป็นจังไหน ยังไปสอน
เด็กน้อยเป็นยังไงไปที่นี่หัว
หัวมวน
มวน
เมื่อไรครูฝ่ายสอนนั่นซุ่มมักโดดเรียนสมัครถามกันเลยวันนี้ครูฝ่ายสอนไหมครับ ไปเข้าแถว ไปคุ้มแถวมันบางอย่างมาถามวันนี้ครูฝ้ายเข้าสอนเองไหมครับ
วันนี้ครูเข้าสอนไหมครับ
ใช่ครับวันนี้ครูสอน
เอ้า ทำไม
โอเคเดี๋ยวผมจะเข้าเรียนมันว่ะ
ครู ครูทำไมเธอเห็นหน้าครูแล้วครูถามเธอถามครูแบบนี้สิ
คือมันอยากรู้ว่าแบบที่เป็น
ผมจะได้อยู่ผมจะได้อยู่ทา
เอออยากรู้ว่าเป็นอาจารย์แม่สอนหรือว่าเป็นครูฝ่ายสอนสินะถ้าเป็นครูฝ่ายผมจะไปอยู่ครับ
ผมจะได้อยู่ทาสิ
ถ้าเป็นอาจารย์แม่เราให้เด้
แล้วบริเวณน้ำเด้
สวัสดีจ้า
เออครูฝ่ายเรามักเล่นตลกให้เด็กน้อยเบิ่ง
หนูชื่อน้องหอมหอม มาจากจังหวัด
ก็คือด่าแล้วก็เล่น
จริงๆเขาไม่ได้เล่นตลกเด้
ศรีสะเกษ หล้าขอ
เขา
มันออกมา
เว้าเรื่อง
ก็ให้
เอง
ราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า
เขาก็ศูนย์นั่นล่ะแต่ว่าเขาหัว
แต่กี้หล้าเป็นเด็กน้อยหน้าหงอยหน้าบ่มัก
จริงก็คือเขาก็ศูนย์แหละศูนย์จนสั่นพุ่นล่ะลางเที่ยแต่ว่าเขาก็หัว
บ่สวน ซอยอีแม่เฮ็
อะไรนะลูก
เสียงนกกรงหัวจุกมันกิ๊ก
ดเวียกเฮ็ดซานเฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อย
โอ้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 
กิ๊ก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 จกจกกิ๊กกุลิกแกกว่าซั่น
หลังเลิกเรียนหล้าก็ไปหาร้องเพลงตามตลาดนั่นจ้ะ
ไปมันต้องร้องแล้วมันก็ต้องเต้นพร้อม
บ่รู้ว่าอนาคตหล้าสิเติบโตใหญ่ไปจั่งใด
เสียงนกกรงหัวจุกมันริกเฮ็ดจังได
หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายหลายคนจ้า อยากจับไมค์ร้องเพลงอยู่เวทีหมอลำคณะใหญ่ใหญ่
ว่าไป นายขี้เออเอาแต่สิเว้าไปนะ
แล้วมื้อหนึ่ง หนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้องฟังเทป
เอาแต่สิอยากเว้าไปดอก
พ่อโจเลยถามหนูว่า
สู้ๆนะลูก
หล้าร้องลำเป็นบ่
เจ้าแม่นาคี
หนูก็เลยตอบพ่อไปว่าบ่เก่งปานใดดอกจ้า แต่หนูก็สู้เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว
สวยเด้ว่าซั่น
พ่อโจ
เออเออเออยืนย่องเจ้าของอยู่ใน VTR
พ่อหัวหน้าวงก็เลยตอบรับหนูให้หนูไปหาอยู่หลังเวที
สู้ๆหอมแล่น
หนูกับแม่
บ่จำเบิด
เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังฮ้าน
จอย
เทสเสียงบนเวที
โอเค
จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้
เสียงไม่มีช่วยกันร้อง
หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่
เอา
FC ทุกคนเด้อจ้า
พอท่อนไหนสูงอีหล่ะก็เดไม่ออกไปเอาช่วยกันร้องค่ะ
ที่สู้นำหล้าบ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยังก็ช่าง
สอนลูกได้ดี
พ่อพ่อแม่แม่ FC ก็คอยเป็นกำลังใจ
สอนได้ดี
คอยเชียร์คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอด
ไปสู้ๆนั่น
แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหล้าบ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด
ว้าย องค์อิน
ขอบคุณหลายหลาย
นางอัปสรา
อัปสรา
เขายังโต
นั่น <laughs> โอ้ยพระท่านได้ขึ้นเวทีอยู่ บ๊ายบายสู้ๆนะ เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สมีก้อนกันแล้วกันค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าส่งอีหลาหน่อยของเขาขึ้นเวทีเรียบร้อยแล้วมื้อนี้ อุ๋งอิ๋งทำพี่แมนจักรพันธ์ช็อกไปเลย1แมตช์ บอกว่าหนูเคยไปสมัครหนูเคยทักหาอ้ายอยู่แต่ว่า อ้ายบ่ตอบหนูพะนะ ไปแล้ว โอเค